ครับเอาลิงก์จาก Google Map มาใส่ในที่โพสต์ของ Facebook เพื่อลูกค้าจะได้ กดทีเดียวแล้วไปถึงหน้างานเลย วิธีการนะครับ กดไปที่แอปของกรมที่ดินนะครับ แล้วก็กดไปที่ Land Map ครับ พอกดไปที่ Land Map อ่าเราก็ กดตัวแว่นขยายนะครับ เลือกจังหวัด อันนี้ผมเลือกคร่าวๆนะครับ ผมเลือกจังหวัดนี่ใกล้ๆกระบี่ อำเภอ เมืองกระบี่ โฉนดที่ดินผมเลือกง่ายๆเลยหนึ่งสองสามสี่มีไหมน่าจะมี ค้นหา เอาครับ มีนะครับ แล้วเขาก็พาไปที่สถานที่นั้นๆให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วกดไปที่ค่าพิกัดแปลง กดไปที่ค่าพิกัดแปลงนะครับ จะพาเราไปที่พิกัดแปลงนะครับแบตเตอรี่ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดแชร์ ครับ แล้วก็กด คัดลอกลิงก์นะครับ พอกดคัดลอกลิงก์เสร็จแล้ว ให้ เรา ไปเปิดที่ Facebook ของเราเดี๋ยวผมไปเปิดที่ Facebook ของเราก่อนนะครับ เราก็ทำการโพสต์ ตอนนี้ผมพยายามจะให้โพสต์บนๆนะครับ โพสต์บนๆนะครับ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ก็เขียนไปเลยว่า ขายที่ดิน นะครับ เสร็จแล้วก็ เบอร์โทรก็ได้ เสร็จเบอร์โทรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ กดให้ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งแล้วเราก็เอา อันเมื่อกี้ที่เราแชร์ไอ้ไอ้ copy ไว้นะครับ จาก Google Map เมื่อกี้นะครับ เอามาวางเสร็จแล้วครับ พอลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีแผนที่ Google Map ตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ ในรูปนะครับ เนี่ยเราก็ปิดมันซะ ครับ เสร็จแล้วเราก็ลงรูป เราก็ลงรูปรูป รูปมีหลากหลายให้ลงนะครับ เลือกเอานะครับ อันนี้ผมจะลงแบบ รูปแบบเนี้ยเวลาลูกค้ามาเขียนที่ดินแบ่งแปลงผมเนี่ยผมจะมีเซตให้เลยว่า จะลงแบบนี้ แล้วก็แบบนี้แล้วก็มีตัวอย่างให้ลงนะครับ อ่ะลงก่อน นี่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ Facebook ขึ้นมาแล้วเนี่ยผมลืมแชร์ ผมแชร์ก่อน เมื่อกี้ลืมแชร์ขอโทษที รอโหลดแป๊บหนึ่ง อ่ะมาแล้ว เห็นไหมครับ โพสต์ขึ้นมาแล้ว พอโพสต์ขึ้นมาเนี่ยเราก็ สมมุติเราโพสต์ไปลูกค้าก็เห็นแล้วก็เขาสนใจเขาก็กด Google Map เห็นไหมครับ เปิดแอป เนี่ย ก็พาไปแล้ว ตำแหน่งของคุณ เริ่มต้น เห็นไหมครับเนี่ย Google Map ก็พาไปแล้ว